ไกลกังวลการเสด็จประพาสต้นหนแรกในรัชกาล
ท่านก็เสด็จเหมือนสมเด็จพระ ในหลวงรัชกาลที่ 5 ก็คือประพาสต้น ในหลวงของเราเนี่ยจะเสด็จเยี่ยมราษฎรโดยที่ประชาชนไม่รู้เลย โดยเฉพาะที่ บ้านห้วยมงคลเนี่ยนะฮะที่ทรงพระราชทานเงินพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน 50,000 บาท นั่นท่านทรงเห็นความลำบากของประชาชนในพื้นที่ที่ต้องขนพืชไร่ส่งมาออกมาจำหน่าย
หมู่บ้านเขาเต่านี่เป็นเมืองชายทะเลแต่ว่า เป็นหมู่บ้านเล็กๆซึ่งทำประมงซะเป็นส่วนใหญ่ ทีนี้ก่อนที่จะมีอ่างเก็บน้ำเนี่ยชาวบ้านน่ะ จะต้องเดินประมาณ2 กิโล หาบโดยการหาบน้ำนี่พระองค์เสด็จมาก็ทรงเล็งเห็นก็ทรงทำอ่างเก็บน้ำ ให้ชาวบ้านได้ใช้
แต่หลังจากที่ทำพืชไร่เสร็จปลูกพืชไร่เสร็จว่างจากการทำงาน ก็ต้องส่งเสริมอาชีพ ก็ทรง ให้การศึกษาในเรื่องของการทอผ้าฝ้ายปลูกฝ้ายแล้วเอาผ้าฝ้ายมาทอเป็นผ้าฝ้ายเรียกว่าผ้าฝ้ายเขาเต่า
ก็ได้แรงบันดาลใจจากคำพูดของเสด็จพระนางเจ้าที่พูดว่าโครงการนี้เป็นโครงการแรกของฉันนะ มันเป็นคำพูดคำพูดหนึ่งที่แบบทุกวันนี้ถึงแม้ว่าตั้งแต่ปี 48 ก็ยังอยู่ในใจมาโดยตลอดเลย เวลามีปัญหาอะไรมีทุกข์อะไรก็จะนึกถึงคำนี้ของพระองค์ท่าน
เชิญชวนคนไทยทั้งประเทศ ในปีมหามงคลนี้ขอให้ทุกคนตั้งใจ ทำความดีถวายแม่ฟ้าหลวงของเรา เพราะองค์ท่านได้เสียสละมาตลอดแล้ว60 กว่าปีเนี่ย62 ปีเนี่ยเพื่อคนไทยโดยอย่างแท้จริง